เจริญธรรมสำนึกดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสดีที่ จิตอาสาของแพทย์วิถีธรรมนะคะโดยจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมจังหวัดลำพูนนะคะซึ่งประกอบไปด้วย ทั้งจิตอาสาที่เป็นภาคประชาชนแล้วก็จิตอาสาที่เป็นเจ้าที่สาธารณสุขซึ่งเราทำงานร่วมกันมามากกว่าห้าปีแล้วเนี่ยนะคะในการที่จะ เผยแผ่ความจริงนะคะข้อมูลความจริงที่เป็นประโยชน์ในการพึ่งตนในการที่จะช่วยเหลือตัวเองนะคะพึ่งตนเองแล้วก็ จนเราสามารถที่จะพ้นทุกข์ได้แล้วเราก็ไป เผยแผ่ความรู้นี้ออกไปนะคะเพื่อที่จะให้ ผองชนได้สามารถที่จะ พ้นทุกข์ได้เช่นเดียวกันกับเรานะคะในกรณีอย่างวันนี้นะคะ เราได้มีโอกาสได้มานำเสนอในเรื่องของกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี หรือว่ากลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะซึ่งก็เป็นหัวข้อที่เราคิดว่าของจังหวัดลำพูนเราเองเนี่ยในภาพของจิตอาสาของจังหวัดลำพูนคือจิตเป็นของภาคประชาชนแล้วก็เจ้าเจ้าที่สาธารณสุขซึ่งทำงานกับโรค เอ็น ซี ดี นี่มานานมากกว่าสิบปีนะคะอย่างเช่นตัวเองเนี่ยนะคะก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะชื่อทองเพ็ญปาลากรนะคะ ปัจจุบันก็ยังรับราชการอยู่เป็นพยาบาลนะคะอยู่โรงพยาบาลป่าซางเนี่ยแหละค่ะจังหวัดลำพูน ตอนนี้ก็ อยู่รับตำแหน่งเป็นหัวหน้าพยาบาลอยู่ที่นี่นะคะเดิมก็คือ จบการศึกษาจาก คณะพยาบาลศาสตร์มหาลัยมหิดลนะคะในปอตรีแล้วก็จบ ปริญญาโทที่มหาลัยเชียงใหม่คณะสาธารณสุขศาสตร์นะคะ ก็ ประสบการณ์ในการทำงานก็คือ ล่าสุดก่อนที่จะขึ้นมารับตำแหน่งเป็นหัวหน้าพยาบาลก็คือว่าทำงานอยู่ในคลินิกของ เอ็น ซี ดี เนี่ยโดยเฉพาะนะคะก็เป็นเวลาประมาณสิบกว่าปีนะคะเกือบสิบเอ็ดปีตอนนั้นนะคะก็รับผิดชอบในกลุ่มโรค เบาหวานความดันโลหิตสูง โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหอบหืดไตวายเรื้อรังนะคะ แล้วก็โรคหัวใจและหลอดเลือดคือต่างๆโรคต่างๆเหล่านี้เป็นกลุ่มโรคที่เราเรียกรวมกันว่า เอ็น ซี ดี หรือกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังสำคัญซึ่งเป็นปัญหาของโลกและก็ปัญหาของประเทศที่เป็นอันดับหนึ่งนะคะที่ ฆ่าชีวิตผู้คนเนี่ยปีหนึ่งไม่ไม่ไม่น้อยเลยนะคะ ก็ แล้วก็เราเรา ตัวเองเนี่ยมีโอกาสได้ไปศึกษาหรือว่าไปอบรมต่อเฉพาะทางนะคะเฉพาะในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงโดยเฉพาะเป็นเวลาอยู่สี่เดือนหมายความว่าทั้งสี่เดือนได้เรียนอยู่สองโรคคือเบาหวานและความดันโลหิตสูงนะคะ ก็ องค์ความรู้ทั้งในเรื่องของแผนปัจจุบันแล้วก็เป็นโอกาสดีที่ตัวเองเนี่ยได้สามารถที่จะ มาเรียนรู้ ในเรื่องของแนวทางของแพทย์วิถีธรรมในการที่จะ มาใช้ในการรักในการดูแลตนเองนะคะที่ป่วยอยู่ประมาณ ห้าหก โรคเนี่ยจนสามารถที่จะ มีชีวิตที่ผาสุกได้นะคะโดยที่ไม่ต้องได้พึ่งพึ่งยาเลยอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ หลังจากนั้นเองเนี่ยหลังจากนั้นเองเราก็คิดว่า เราน่าจะ ถ่ายทอดองค์ความรู้เนี่ยไปให้กับ คนอื่นๆต่อไปนะคะว่าวิธีการของแพทย์วิถีธรรมนั่นเองเนี่ย มันเป็นวิธีการที่ประหยัดเรียบง่ายแล้วไม่เป็นโทษด้วยนะคะแล้วเราไปจักได้ด้วยตัวเราเองเนี่ยนะคะก็เลยถ่ายทอดองค์ความรู้นี้ออกไปให้กับ น้องๆที่ทำงานน้องๆพยาบาลนะคะซึ่งหลายท่านหลายคนก็ป่วยนะคะป่วยบางคนก็เป็นโรคภูมิแพ้เป็นโรคก้อนที่มดลูกนะคะพยาบาลส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นก้อนเป็นอะไรกันเอ่อเป็นซะส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ แล้วก็ เขาก็ รับเอาวิธีการของแพทย์วิถีธรรมไปปฏิบัติ หลายคนที่จะต้องผ่าตัดก็ไม่ต้องผ่าตัดนะคะ ก็ก้อนก็เล็กลงแล้วก็แพทย์ก็บอกว่าไม่ต้องผ่าตัดก็ได้นะคะก็อย่างนี้เป็นต้นหลังจากนั้นเราก็มาคิดกันว่าเอ๊ะ เราดูแล ผู้ป่วยโรคเรื้อรังเหล่านี้มาเป็นระยะเวลาเป็นสิบปีเนี่ย แล้วเราก็ใช้องค์ความรู้ ในแผนปัจจุบัน ทั้งองค์ทั้งในเรื่องของทฤษฎีอะไรต่างๆในเรื่องของการมาใช้ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ป่วยเหล่านี้เพราะว่าโรค เอ็น ซี ดี หรือว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ย ปัญหาก็คือ ปัญหาก็คือเป็นปัญหาเรื่องพฤติกรรมเขาเรียกนะเป็นปัญหาเป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต ไม่ถูกต้อง นะคะไม่ถูกต้องก็หมายความว่า มีวิถีชีวิตในการกินการนอนการพักผ่อนการออกกำลังกายและการทำงานเนี่ยไม่สมดุล วิถีชีวิตแต่ละวันแต่ละวันมีแต่การรับพิษเข้ามาใส่ตัวเองนะอย่างสม่ำเสมอยกตัวอย่างเช่น ดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่รับประทานอาหารหวานมันเค็มอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็เครียด ต่างๆเหล่านี้เองเนี่ยนี่แหละคือเป็นสาเหตุของการที่ทำให้ เอ่อ เกิด โรค ไม่ติดต่อเรื้อรังต่างๆเหล่านี้ตามมานะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็มาใช้วิธีการในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ว่าจะใช้วิธีการในเรื่องของสามอสองสอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะรวมทั้งบูรณาการในเรื่องของ การแพทย์แผนไทยเองนะคะมาใช้ร่วมกับการแพทย์แผนปัจจุบัน แล้วเราก็มาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะในในผู้ป่วยที่อยู่ในคลินิกของเราเนี่ย ก็พัฒนาการมาเรื่อยนะคะจนกระทั่ง เอ่อ เราพบว่า วิธีการเหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคือควบคุมโรคได้คุมน้ำตาลได้นะคะคุมไขมันได้เนี่ยแต่ว่าได้ไม่ยั่งยืนเขาจะควบคุมได้ในขณะที่เขาอยู่กับเราในคอร์สที่เราจัดให้สามเดือนหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเขาเขาสามารถปฏิบัติได้หลังจากนั้นไปเนี่ยเขาทำไม่ได้ละนะคะทีนี้เราก็หลายหลายหลายวิธีการต่างๆที่เราทำต่อเนื่องกันมาหลายปีเนี่ยเราก็มา สังเคราะห์กันดูว่าเอ๊ะปัญหาสาเหตุนี่มันอยู่ตรงไหนนะคะ เราพบว่าวิธีการต่างๆเหล่านี้ที่เราเราทำไปเนี่ยค่ะหนึ่งคือ ผู้ป่วยเขาทำจริงไม่ได้เพราะว่ามันไม่เหมาะมันไม่ไปไม่ไม่เหมาะกับวิถีชีวิตจริงของชาวบ้านนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเรื่องอาหาร เวลาเราสอนเขาเนี่ยเราก็ต้องคำนวณอาหาร อย่างสมมติเราบอกว่าเออการผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะต้องทานอาหารได้ไม่เกินเท่านั้นทัพพีนะ เท่านี้ทัพพีเท่านั้นส่วนเท่านี้ส่วนวันหนึ่งจะต้องคำนวณแคลอรี่ออกมาน้ำหนักตัวเท่านี้เนี่ยเออ ดูแล้วว่าจะต้องรับประทานอาหารวันหนึ่งให้ได้กี่กี่แคลอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันมันมัน มันไกลจากวิถีชีวิตความเป็นจริงของผู้ป่วยบ้านเรานะคะอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ผู้ป่วยไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองได้อันที่สองก็คือ เอ่อ เราพบว่า เราพบว่าเจ้าหน้าที่เราเนี่ยค่ะ เวลาเราเราไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ป่วยเองเนี่ยแต่ว่าเจ้าที่เรา ส่วนใหญ่ก็ยังมีพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องอยู่เหมือนกันนะคะไม่ถูกต้องในการดำเนินชีวิตเนี่ยนะคะก็ยังมีการเอาพิษเข้าตัวอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะยังกาแฟ ขนมเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะหวานมันเค็มเราก็ยังทำอยู่ นั่นเองเนี่ยเราพบว่าตรงนี้นี่เองเวลาเราไปคุยกับผู้ป่วยอ่ะมันเลยเหมือนเราไป เอ่อเหมือนเราให้สุขศึกษาหรือเราสอนเขาเนี่ยพลังมันไม่มันแรงเหนี่ยวนำเนาะภาษาทางการแพทย์วิถีธรรมเราเนี่ยแรงเหนี่ยวนำที่จะให้เข้ามาทำตามเราเนี่ยมันไม่ได้ นะคะมันไม่ได้ เอ่อทีนี้ก็เป็น เรื่องที่โชคดีว่าผู้ป่วยเราที่คลินิกเอ่อ คลินิกโรคเรื้อรังของโรคติดต่อ โรคไม่ติดต่อเรื้อรังของเราเนี่ยนะคะ เอ่อได้รับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดย โดยแนวทางของการแพทย์วิถีธรรมถึงแม้ว่าจะไม่ใช่จำนวนทั้งหมดของผู้ป่วยเรานะคะแต่ว่าก็มีบางส่วน บางส่วนที่ มีบุญสัมพันธ์กับแพทย์วิถีธรรมนะคะถ้าเรามีโอกาสที่ได้รับการคัดเลือกเข้ามาที่จะ เรียนรู้ในเรื่องของแนวทางแพทย์วิถีธรรมก็ สามารถที่จะ เขาสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้นะคะพึ่งตนได้ในเรื่องของการควบคุมโรคนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นป้าสุพัฒน์นี่นะคะอาจารย์วรภานี่เป็นผู้ป่วยเรานะคะเป็นคนไข้เราเองนะในคลินิกเราเองก็อย่างนี้ก็เป็นเป็นพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าเออเมื่อมาใช้แนวทางของแพทย์ธรรมแล้วเนี่ยเขาสามารถควบคุมโรคได้นะคะคือสามารถพึ่งตนได้แล้วก็ไม่ได้เกิดโทษใดๆนะคะไม่ไม่เกิดโทษใดๆกลับมีวิถีชีวิตที่ ผาสุกนะคะสบายกายเบากายแล้วก็มีกำลังมากขึ้นนะคะก็ของป้าสุพัฒน์เองก็กี่ปีแล้วนะคะเกือบสิบปีถึงไหมคะ หลังจากพบแพทย์วิถีธรรมนี่ก็ประมาณห้า ห้า หกปีแล้วป่ะคะ ที่ใช้เนาะอ่าค่ะแล้วก็ไม่ต้องพึ่งพายาแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะคะค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเรามีผู้ป่วยเราอีกอีกหลายท่านนะคะที่ไม่สามารถที่จะ มา มาสื่อสารตรงนี้ได้ณวันนี้นะคะด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างเนี่ยนะคะ ก็ แต่ก็อยากจะ เรียนท่านผู้ชมว่า นอกจากว่าเรามีตัวอย่างเคสนะคะที่ ที่พิสูจน์ได้ว่าใช้การแพทย์วิถีธรรมแล้วเนี่ยเขาสามารถควบคุมโรคของเขาได้เนี่ยนะคะนอกจากนั้นเองเนี่ยในคลินิกพิเศษโดยน้องพยาบาลโดยเจ้าที่พยาบาลเราที่ ได้เรียนรู้แนวทางนี้แล้วเอาแนวทางของการแพทย์วิถีธรรมไปใช้กับตัวเองแล้วเกิดผลในการที่จะ พึ่งตนนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองให้หายจากโรคที่เป็นอยู่เนี่ยนะคะแล้วก็เกิดความศรัทธาแล้วเราก็ ลองมาคิดกันว่าเออถ้าอย่างนั้นเนี่ยนอกจากว่าเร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 าทำกิจกรรมตรงนี้มาเนี่ยแล้วทำให้ผู้ป่วยสามารถควบคุมโรคได้แล้วเนี่ยเอ๊ะมันน่าจะ ทำเป็นวิชาการออกมานะพิสูจน์ออกมาซิว่ามันเป็นจริงอย่างนั้นหรือไม่นะคะก็เลยมาทำวิจัยดูนะคะเราทำเอ่อเรื่องล่าสุดที่เราทำเราทำมาสองเรื่องแล้วนะคะสองครั้งแล้วทำเป็นลักษณะของ อาร์ ทู อาร์ เรื่องล่าสุดที่เราทำเนี่ยก็คือ ทำเมื่อปีปีหกหนึ่งที่ผ่านมานี่เองนะคะในเรื่องของประสิทธิผลของโปรแกรมการแพทย์วิถีธรรมต่อการควบคุมโรคในผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่สองของโรงพยาบาลป่าซางจังหวัดลำพูนนะคะนี่ก็ ปรากฏว่าผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือผู้ป่วยที่เข้าคอร์สกับเราเนี่ยนะคะเอ่อเข้าเข้าโปรแกรมกับเราเนี่ยสามารถที่จะ ลดความดันโลหิตได้นะคะความมีความมีความดันโลหิตลดลงนะคะไขมันลดลงนะคะแล้วก็น้ำตาลลดลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติซึ่งงานวิจัยตรงนี้เนี่ยเราก็เผยแพร่มาหลายเวทีแล้วนะคะ อันนี้อันนี้นี่เองก็จะทำให้เห็นว่านอกจากว่าเออเรา ดำเนินกิจกรรมแล้วยังไม่พอเนี่ยเราก็ยังมีผลงานวิจัยที่พิสูจน์ได้ว่าอ๋อมันมามาเสริมตรงนี้ว่า เป็นข้อเท็จจริงให้เห็นว่าอ่ามันได้ผลลัพธ์ที่ดีจริงๆนะคะ แล้วนอกจากเนี้ย ในคลินิกพิเศษเองเนี่ยค่ะเราไม่ได้ทำเฉพาะในส่วนของเจ้าที่เราเองเท่านั้นกับผู้ป่วยเท่านั้นนะคะเป็นนะคะเป็นความร่วมมือเราได้รับความร่วมมืออย่างดีกับพี่น้องจิตอาสาจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมของจังหวัดลำพูนที่เรามาเวลาเราจัดคอร์สเวลาเราทำโปรแกรมเหล่านี้พี่น้องเราก็จะมาช่วยเหลือกันมาแบ่งปันความรู้เหล่านี้แบ่งปันประสบการณ์นะคะในการพึ่งตนและ ออกไปให้กับพี่น้องผู้ป่วยโรคติดต่อ